สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันอีกครั้งนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ BBR GoDSLOT นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ช่วงนี้จะลงถี่หน่อยนะครับ เพราะผมมาเล่นในโปรเจกต์ของ Speed Gaming นะครับ จะมาในทุน 2,000 บาทนะครับ แล้วก็จะกดสูตรตามที่ น้องที่รู้จักของผมได้บอกมานะ ผมจะมากดสูตรแบบนั้น ส่วนใครอยากรู้ว่าสูตรเป็นยังไงเดี๋ยวผมอธิบายในตัวเกมอีกครั้งกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอเลือกเกมก่อนนะครับผม เกมอะไรเดีย แป๊บนึงนะ ขอผมเลือกก่อนนะแป๊บหนึ่ง งั้นเอา เกมที่ยังไม่ได้เล่นนะครับผมจะเลือกเป็นเกมที่ยังไม่ได้เล่นนะฮะแล้วก็ เอาเป็น ซูดก็แล้วกัน ซูดแล้วกันนะครับ อ่ะไปเจอในเกมดีกว่า แล้วก็มาอยู่กันที่หน้าเกมแล้วนะครับหน้าเกมของซูดนะมีงบมา 2,000 บาทนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูรายจ่ายกันหน่อยดีกว่านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ซูดนะครับเป็น Y นะครับผม จะมาแทนสัญลักษณ์ทั้งหมดยกเว้น scatter นะครับ scatter ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวได้ยินเสียงรถไหมเสียงรถมันเข้าว่ะแป๊บนึง scatter ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชม มาในแถว2 3 4นะครับก็จะได้ไปสุ่มวงล้อนะว่าจะได้ free game อะไรนะครับผม ตัวที่จ่ายแพงสุดก็จะเป็นนี่ครับเป็นม้าขาวนะเปกัสซัสนะลงมาก็เป็นเหรียญนะครับผมแล้วก็เป็นไอ้เขียวๆแล้วก็เป็นหมวกนะครับผมตามนี้เลย <coughs> แล้วก็อันนี้เป็นฟีเจอร์พิเศษนะครับก็คือสุ่ม Y นะ สุ่ม Y คูณนะครับแล้วก็จะมีเป็น Y แถวตรงนะครับผม เป็นซูทแถวตรงที่มันจะซ้อนทับกันนะครับแบบอยู่ข้างๆกันอะไรประมาณนี้ส่วนอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ free spin นะครับถ้าได้ scatter 3ตัวก็จะต้องมาสุ่มตรงนี้ต่อนะ อันนี้ก็ free game Thunder อ๋ออันนี้ก็เป็นบอกรายละเอียดของ free game นะฮะ อ๋อ free game มันมีอยู่2ตัวคุณผู้ชม มี Thunder God กับ Lightning โอเคเดี๋ยวเราไปรอดูกันใน free game ดีกว่า สูตรของ ที่ผมเล่นอยู่นะครับตอนนี้ก็คือจะ bet 40 บาทนะคุณผู้ชมถ้าไม่มี bet 40 ให้ลดลงไปนะครับเป็น bet ละ20 หรือ 25 บาทนะครับอย่าให้มันเกิน 40 นะครับผมแล้วก็จะ auto นะครับ50 ทีโดยที่ห้ามกดหยุดนะครับ ห้ามไปขัดมัน ให้มันจบไป50 ทีให้มันจบของมันเองอ่ะคุณผู้ชมนอกจากเราจะเข้า feature หรือจะแตกแล้วนะครับผม ก็คือปล่อยมันไปเลย50 ทีนะครับแล้วก็ถ้ามันยังไม่แตก ให้เพิ่ม bet ไป step หนึ่งนะครับเพิ่ม bet ไปเป็น60 บาทนะครับแล้วก็มากดอีก25 ทีนะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้เข้า free game หรือจะแตกหนักๆจะเต็มได้หรือเปล่านะครับผมไปเลย let's go เอาหน่อยเอาหน่อย ได้วายเขาได้ตัวแพงคุณผู้ชม big win ปะแต่มันไม่ขึ้น big win ว่ะ260 บาทครับไปต่อ โอเคครับได้วายต่อนะได้โอ้1 บาทจะบ้าตาย โอเคครับถ้าเข้าทุกเปิดมันผมว่ามันก็โอเคนะ โอ้โหวืดว่ะคุณผู้ชม feature ไม่เข้าด้วยนะ เราจะรอดไหมกับทุน 2,000 บาทมารอดูกันนะครับ ต่อไปครับ โอ้ bet 40ได้6 บาทมันน้อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันเป็นตัวถูกครับคุณผู้ชมก็ต้องทำใจนะ28 บาท ศูนย์2ตัวครับไม่เข้าตัวแพงเลยว่ะคุณผู้ชม อันนี้เปกาซัสนะครับ big โหแต่ไม่ขึ้น big win อะ ได้163 บาทครับ ต่อไปฮะ มาดูกันครับว่าจะได้เข้า free game หรือเปล่านะครับผม ใน50ทีนี้ โอ้โหไว้ข้างล่างมันไม่อยู่ในรายจ่ายครับมันไม่เชื่อมนะอันนี้สุ่มไว้ โอ้โหแต่ ไปอยู่ซักข้างหลังเลยอะได้น้อยไปหน่อยว่ะคุณผู้ชม เข้าทุกเปิดยังเข้าทุกเปิดอยู่นะครับยังเข้าเยอะอยู่นะมันไม่ฟรีเยอะ ไปต่อครับ70 บาท ได้เหรียญนะเหรียญทองนะคุณผู้ชม เท่าไรเอ่ย220ครับถือว่าเอาอยู่นะเอาเรื่องอยู่ แต่ scatter มาตัวเดียวตลอดเลยคุณผู้ชม ไม่มีอ่ะเรียบร้อยจบไปแล้ว น้องผมบอกว่า <coughs> คนบอกสูตรบอกว่าให้เพิ่ม bet นะครับแล้วก็จัดไปอีก25ทีนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะรอดหรือจะไม่รอดนะฮะ feature Y เข้าครับโอ้โหคุณผู้ชมดู มันตัวถูกกว่า โอ้โหดูดิ ไปอยู่ข้างหลังเลยคุณผู้ชมเอ้ย น่าจะไม่รอดว่ะคลิปนี้คุณผู้ชมดูจากสภาพนะ ได้ตัวถูกด้วยตัวสัญลักษณ์ถูกๆตลอดเลยนะฮะแล้วก็เวลา feature เข้าก็ไม่อำนวยเราเลยนะ โอเคได้มา84 บาทครับอู้วาย3ตัวงี้ big win ปะ ไม่ big win อ่ะคุณผู้ชมยังไม่ big win อีกนะ อ้าวสวยปะเนี่ยโอ้โหไม่สวยเท่าไหร่นะมัน ไม่ใช่เปกาซัสนะคุณผู้ชม โอเคครับ โอ้โหเหลือ100สุดท้ายแล้วว่ะคุณผู้ชม น่าจะไม่รอดว่ะ เดี๋ยวผมลด bet แล้วเดี๋ยวผมกดเอง โอเคฮะวันนี้ก็ตามนี้เลยเกมซูตใช้สูตรนี้ไม่ได้นะ สูตรนี้ไม่รอดนะฮะคุณผู้ชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับ BBR GoDSLOT ด้วยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมลืมพูดเมื่อต้นคลิปนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม ให้รับชมผมอย่างเดียวก็พอนะครับส่วนใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรสามารถ request เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ